โอ้โอ้ยสวัสดีครับทุกคนใครจะมานะครับผมวันนี้มารีวิวนะครับผม Metal Shaft นะครับผมหรือกระบองของร่าง Metal นั่นเองนะครับผมพอใช้ร่าง Metal เมื่อไหร่ก็จะใช้กระบองอันนี้ได้นั่นเองนะครับผมใครยังไม่ได้ดูคลิปรีวิวเข็มขัดเอ่อ Double Driver นะครับก็ไปดูคลิปเก่าได้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราวันนี้เรามารีวิวเอ่อเจ้าตัวกระบอง Metal หรือ Metal Shaft กันนะครับแล้วก็เราจะใส่ memory เพื่อใช้ท่าไม้ตายกันด้วยนะครับผมเป็นยังไงไปดูกันเลย อ่านี่นะครับทุกคนก็คือเจ้าตัว Metal Shaft นะครับผมนะก็มีตัวเหมือนตัว W ด้วยนะครับ ก็ Double เนาะโอเค ก็สวยงามนะครับผมมีรอยนิดหน่อยเพราะว่าเป็นมือสองนะครับผมนี่สวยอยู่นะ อ่าจะบอกว่าอันนี้นะครับไม่มีเสียงเลยนะครับผมกดไปจึ๊กจึ๊กจึ๊กไม่มีเสียงเลยนะครับผมไม่มีต้องใส่ฐานให้ด้วยนะครับผมแต่พอใส่ memory จะมีเสียงจาก memory ประมาณนี้นะครับผมมาแล้วก็สามารถกดเพื่อขยายตะบองด้วยนี่อ่าปุ๊บอ่าเอาเป็นดูเหมือนเป็นตะบองแล้วดูยาวขึ้นมาหน่อยนะครับผมอ่านะครับมาเป็นอาวุธของร่าง Metal ก็ต้องใส่ memory Metal นะครับผมแล้วก็ใส่เข้าไปไม้ตายที่เห็นใช้บ่อยก็คือ Metal Burning นะครับผมก็ซื้อใส่ Metal เข้าไปใน Metal Shaft นะครับแล้วก็กดทีหนึ่ง Metal Burning มั้งนะครับผมดูเสียงมันเบาๆเบาๆนั่นแหละ dx ก็ประมาณนี้นะครับผมอ่าแล้วคราวนี้ Metal เออกระบองก็จะมีเสียงแล้วนะครับผมอ่าอ่าอ่าเอาประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ใส่ memory อื่นเพื่อทำให้เกิดเสียงได้เหมือนกันนะครับผมแป๊บนะก็ก็ครับเราจะมากดดึงก่อนนะไม่ต้องดึงดึงอย่างนี้นะครับผมให้กดปุ่มตรงนี้นะครับปุ๊บแล้วก็ดึงออกมาอ่าคราวนี้ก็ออกได้แล้วนะครับเอาอะไรดีนะเอาเป็นไซโคนก็แล้วกันนะเป็นไม้ตายของไซโคนเมทัลหรือเปล่ามีหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็ใส่เข้าไปอ่าแล้วไฟก็จะมาขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับผมตามสีที่เอาเข้าไปเลยอ่าแล้วทีนี้ก็จะมีเสียงกระบองเป็นเสียงอื่นนะครับเอาเป็นเสียงไม้ตายตลอดเลยทีนี้ต่อไปเอาเป็นอะไรดีนะเอาเป็นเอาเป็น heat แล้วกันเอาจริงผมงงสงสัยว่า Metal Burning อะใส่ใส่ memory Metal ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับการปล่อยไฟได้เลยทำไมปล่อยไฟได้ทั้งที่ถ้าใส่ memory heat น่าจะกระบองน่าจะเป็นไฟได้มากกว่างงไหมช่างเถอะนะใส่เข้าไป เนี่ยเหมือนเสียง Metal Burning มากกว่าอีก อ่า เท่าที่ดูนะครับ เหมือน memory ฝั่งฝั่งขวานะครับ ก็ฝั่งพวกไซโคนฮีทลูน่าพวกเนี้ย พอกดพอใส่อาวุธอะไรพวกนี้จะเป็นเสียงไม้ตายหรือเสียงเกิดเอฟเฟกต์ตลอดเลยแบบไซโคนพอใส่ไปก็จะมีเสียงเหมือนลมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใส่ memory heat ก็จะมีเสียงเหมือนมีเสียงไฟอะไรประมาณนี้นะครับผมต่อไปลองลูน่ามั้งดีกว่าแป๊บนะ กดทีนึงปึ๊บ ลูน่า Maximum Drive หัว อ่า เฉยเลย ทำไมวะ ช่างเถอะ อ่า ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวตัวเจ้าตัว Metal Shaft นะครับผม อ่า ถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม คลิปหน้าเป็น เอ่อ ทิกเกอร์แมกนัมแน่นอนนะครับผมไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย